ผักไฮโดรก่อนครับ Aeroponics Smart planting ครับ ผักไฮโดรเนี่ยเราเกิดปัญหาก็คือรากเน่าโคนเน่า แล้วก็แมลงนะครับ มากัดกินผักมั่ง แล้วก็เราก็ต้องแบบฉีด สารเคมีพวกแมลงมั่งอะไรประมาณนี้ครับ แต่แอโรของเรานี้เราปลูกด้วยแบบรากลอย เป็นผักออร์แกนิกสารเคมีอะไรฆ่าแมลงไม่มีเลยครับ ดียังไงครับ ในการปลูกรากลอยแบบนี้ครับ พืชนะรากของมันนะครับ มันจะรับออกซิเจนได้เต็มที่ และมันจเจริญเติบโตได้ดีที่สุดนะครับ และอีกอย่างผักเนี่ยสีมันจะสด เพราะว่าถ้าเราปลูกแบบผักไฮโดรสีมันจะไม่สด และการทำงานของเราก็ใช้ระบบ Hydisense ในการควบคุมระบบครับ เราจะควบคุมไฟพัดลมแล้วน้ำนะครับ เพื่อพ่นสเปรย์ไปตรงรากนะครับ ผ่านแอปครับ นี่ครับเราจะเปิดผ่านแอปชื่อว่าแอป Blink นะครับ อันนี้คือโหมดแบบเปิด อัตโนมัติ อันนี้เราจะสั่งตอนไหนก็ได้ครับ สั่งปิดไฟก็ได้ เปิดไฟก็ได้ แล้วก็ ถ้าจะให้มันฉีดน้ำก็เปิด เนี่ย ระบบออโต้ ส่วนพัดลมเนี่ยครับ มันก็จะวัดเองนะครับว่าถ้าอากาศมันอบนะครับ มันจะเปิดเองเลยทันทีนะครับ แบบระบายอากาศทันทีนะครับ นี่แบบประมาณนี้ครับ